ครับ ตอนนี้เราใช้เวลาประมาณ 6 นาทีจริงๆนะครับ ในการ ดูดหมึกเข้าตลับนะครับ เดี๋ยวเราจะ test การถ่ายเอกสารนะครับCanon แจกกระดาษพรีเมียม 70 กรัมมาให้ 20 แผ่นนะครับ แจกฟรีห้ามจำหน่าย เอา test ได้เลยครับ test โดยโปรโมเตอร์มือหนึ่งของ Canon นะครับ โอเค
อายเขาอะพี่
ใช้เวลากี่นาทีอ่ะ โอ้โหเร็วจริง
ปริ้นสีเร็วอยู่ค่ะพี่สีกระดาษเร็ว
เร็วมาก เร็วมาก
อันนี้จะเป็นการถ่ายเอกสารสี ถ้าสีดำมันก็จะเร็วกว่านี้
โอ้โห สีสดมากเลยนะ
ไม่มีพี่ก็บอกมาเลยว่าตัวเนี้ยถ้าเราปริ้นรูปเนี่ยสีจะสวย
ครับ ปริ้นได้ระดับ photo เลย
ใช่ค่ะ
สุดยอดจริง ราคาปกติหน้าร้านขายเท่าไหร่ครับ
ตัวไหนคะราคาเครื่องนะคะ
ครับ
ตัวนี้5,290
โอเค ราคาเปิดตัวนะครับ มาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศนะครับ
ทั่วประเทศค่ะ
ครับ
แล้ว
เรียบร้อยครับ
ราคาหมึกอะนะ
โอ้โห โชว์กันเห็นๆนะครับ โอเคนะ ตัดสินใจได้เลย เอ๊ะ เมื่อกี้ลืมถามตลับเล็กกี่ซีซีนะ
70
70 ml นะครับ โอเคครับ โดย Plug and Play Smart และโปรโมเตอร์หลักของ Canon